สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการจับกระแสหุ้นนะครับ ประจำวันพุธที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ครับ เช่นเคยนะครับ เราไปเริ่มกันที่ตลาดหุ้นไทยกันก่อนนะครับ เมื่อวานนี้หุ้นไทยปรับตัวขึ้นมาในแดนบวกนะครับ ปิดไป หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบหกจุดหกศูนย์ จุด เพิ่มขึ้นมา เจ็ดจุดหนึ่งศูนย์ จุด มูลค่าการซื้อขายนั้น สองหมื่นแปดพันแปดร้อยแปดสิบสาม ล้านบาทครับ สัดส่วนของนักลงทุนนะครับ เมื่อวานนี้นักลงทุนสถาบันขายสุทธิออกไป แปดร้อยเจ็ดจุดเจ็ดเจ็ด ล้านบาท บัญชีบริษัทหลักทรัพย์ซื้อเข้ามา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด ล้านบาท ต่างชาติยังซื้อเข้ามานะครับ แต่เบาบางลงเหลือเพียง หนึ่งพันสามร้อยสิบเจ็ด ล้านบาท ขณะที่นักลงทุนทั่วไปก็ขายสุทธิออกไป หกร้อยแปดสิบเจ็ด ล้านบาทครับ มาดูทางด้านตลาดหุ้นต่างประเทศนะครับ ดัชนีดาวโจนส์เมื่อวานนี้ปรับตัวลดลงไป หกสิบแปดจุดเก้าสี่ จุด หรือว่า ศูนย์จุดห้าสองเปอร์เซ็นต์ ปิดไป หนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ จุดครับ NASDAQ เองก็ลดลงไป ศูนย์จุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ เอส แอนด์ พี ลดลงไป ศูนย์จุดสามศูนย์เปอร์เซ็นต์ ทางด้านนิกเกอินะครับ ช่วงเช้าเปิดมาลบลงไป สี่สิบเอ็ดจุดหนึ่งสอง จุด ลดลง ศูนย์จุดสี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ เปิดมาที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยจุดแปดเจ็ด จุดครับ ราคาน้ำมันดิบเมื่อวานร่วงไปแรงพอสมควรนะครับ เมื่อวานลบลงไป สองจุดสี่แปด ดอลลาร์ครับ ปิดไป หนึ่งร้อยห้าจุดหกหนึ่ง ดอลลาร์ต่อบาร์เรล ค่าระวางเรือก็บวกขึ้นมา ห้า จุดครับ หรือว่า ศูนย์จุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ แปดร้อยแปดสิบสี่ จุดครับ โดยดัชนีดาวโจนส์เมื่อวานนี้นะครับที่ปรับตัวลดลงครับก็มาจากแรงเทขายทำกำไรนะครับหลังจากตลาดปรับตัวขึ้นมาติดต่อกันหลายวันในรอบสัปดาห์ที่แล้วครับนอกจากนี้ตลาดก็ได้รับแรงกดดันจากตัวเลขการสร้างบ้านที่ร่วงลงเกินคาดของสหรัฐนะครับรวมถึงมีข่าวไม่ค่อยดีนักจากทางจีนนะครับที่จีนปรับลดประมาณการ จี ดี พี ลงในรอบ เจ็ด ปีด้วยครับสัญญาน้ำมันดิบล่วงหน้านะครับที่ปรับตัวลดลงครับก็เป็นข่าวกดดันนะครับจากกรณีซาอุดิอาระเบียครับซึ่งเป็นผู้ผลิตน้ำมันรายใหญ่ในกลุ่ม โอเปก นะครับยืนยันว่าจะเพิ่มปริมาณการผลิตเพื่อชดเชยภาวะอุปทานตึงตัวที่อาจจะเกิดขึ้นเนื่องจากข้อพิพาทระหว่างประเทศนะครับนอกจากนี้ตลาดยังได้ปัจจัยลบจากการคาดการณ์ว่าสต็อกน้ำมันดิบประจำสัปดาห์ของสหรัฐในสัปดาห์นี้นะครับจะปรับตัวสูงขึ้นด้วยนะครับส่วนตลาดหุ้นไทยครับได้รับเกียรติจากคุณอภิสิทธิ์ลิมธำรงกุลนะครับรองผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์บริษัทหลักทรัพย์เกียรตินาคินนะครับบอกว่าตลาดหุ้นไทยวันนี้นะครับมีโอกาสผันผวนครับจะแกว่งตัวอยู่ในกรอบ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ ถึง หนึ่งพันสองร้อย จุดนะครับเชื่อว่าเงินทุนที่ไหลเข้าของนักลงทุนต่างชาตินะครับยังเป็นปัจจัยที่ขับเคลื่อนให้ตลาดหุ้นไทยอยู่ในเกณฑ์ดีนะครับแต่ต้องติดตามการเคลื่อนไหวของตลาดหุ้นภูมิภาคเป็นหลักนะครับและที่สำคัญนะครับในวันนี้นะครับติดตามการประชุมคณะกรรมการนโยบายทางการเงินหรือว่ากนง.ที่จะมีการพิจารณาดอกเบี้ยนโยบายนะครับเพื่อให้สอดคล้องกับภาวะเศรษฐกิจปัจจุบันก็น่าจะมีผลต่อการลงทุนในตลาดหุ้นไทยในช่วงบ่ายด้วยเช่นกันครับกลยุทธ์การลงทุนนะครับแนะนำหากดัชนีไม่หลุดต่ำกว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ จุดนะครับยังสามารถถือหุ้นได้ครับแนวต้านก็ที่ให้ไว้ก็คือ หนึ่งพันสองร้อย จุดนั่นเองครับและนี่คือทั้งหมดของจับกระแสหุ้นในวันนี้นะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ